ขอบคุณมากครับ
เราต้องรักกันเองสิ
บิลลี่เมื่อกี้อะไรอะบิลลี่
อันนี้ต้องโทษ
กระดุมกระดุมหมวกกระดุมหมวกกระดุม
อันนั้นต้องโทษที่ฝ่ายประสานงานนะเขาโอเคกับคนนี้
โยนก่อนเลย
เช็คแล้วเขาชอบ
คืออย่างนี้คือ Tilly Birds เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปบ้างแล้วแหละว่าแบบว่าได้มีส่วนร่วมงานกับอัลบั้มของผมมากๆเราได้รับความช่วยเหลือจาก Tilly Birds อะมาตลอดเลยซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็พูดถึงไมโล เรื่องของเพลงทุกนาทีที่สวยงามให้ไมโลพูดหน่อยดีกว่าว่าการทำงานกับศิลปินที่ชื่อนนทนนท์ใช้ความอดทน มากน้อยแค่ไหนเจออุปสรรคอะไรบ้าง
ก็
เดี๋ยว
ดีครับ
คือคนนี้เนี่ยนะฮะ คุณได้ยินเขาพูดน้อยมากเขาเป็นคนที่เวลาคุณพูดกับเขาเนี่ยต้องปฏิบัติด้วยความละมุนละม่อมเหมือนกู้ระเบิดตลอดเวลา แล้วเวลาที่พูดเนี่ยเขาจะพูดเหมือนสัมภาษณ์อเดย์ เพราะนั้นตั้งใจฟังแล้วเราให้กำลังใจไมโลหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือให้ Tilly Birds พูดยาวที่สุดเลยนะปกติคอนเสิร์ตตัวเองนี่เขาไม่ค่อยได้พูดเลย ไมโลพูดถึงการทำงานเพลงของไมโลหน่อยทุกนาที
ก็ถ้าให้เล่าละเอียดเลยก็ ดีฮะ พอได้
ขออีกสักนิดหนึ่งขออีกสักนิด
อย่างน้อยก็ยังไม่เจ็บเท่ายืนกอดตัวเองเมื่อกี้ ก็คือมันคือไมโลโดนโจทย์ยากตรงที่ว่าคือมันเป็นโจทย์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในปีนี้ด้วย
ใช่
คือเพลงหนึ่งต้องทำความยาวเท่าไหร่ ตอนแรก
พี่โน่ตอนนั้นบีบผม10 นาทีอะ
พี่โน่นะครับโปรดิวเซอร์นะของผมเองนะฮะในอัลบั้มนี้นะครับ พี่โน่เนี่ยขอเพลงไมโลครับช่วยแต่งเพลง10 นาทีให้หน่อย ใครจะไปแต่งได้ว่าตอนที่ผม นั่งฟังเนี่ยแต่กลายเป็นว่าไมโลทำออกมาเป็นเพลง7 นาทีที่ดีมากๆนะครับส่งเสียงกับไมโลหนึ่งทีนี่คืออีกหนึ่งคนนะครับ อยู่ในเพลงนี้นะครับ ถัดมาครับคุณเติร์ดครับ
ครับ
คุณเติร์ดเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคนที่ เจอกันครั้งแรกเราไม่ได้เจอกันด้วยชิ้นงานเพลงแต่เราร่วมงานกันด้วยงานภาพ งานภาพเลยแบบภาพจริงๆเพราะว่าผมดึงเข้ามากำกับ MV เพลงโต๊ะริมซึ่งเมื่อกี้คุณโบมาแล้วกลับไปแล้ว
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วกลับเร็วมากเพราะว่าเขารู้สึกว่ามัน
ถ่ายรูป
สะอิดสะเอียนนะอยู่ในบรรยากาศ ของนนทนนท์เยอะเกินไปอะไรเงี้ยเมื่อกี้เขาจะร้องไห้นะคือเขาไม่ได้มีความสุขนะเขารู้สึกแบบ
ไม่ไหวแล้ว
ขยะแขยง หยอกหยอกหยอกยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ซึ่ง
อ่ะต่อ
คุณโบเนี่ยทำเพลงเอาไว้แล้วก็บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นทีมงานของผมคุณตาลนะครับเขาไปเจอคุณเติร์ดแล้วเขาชวนคุณเติร์ดมากำกับภาพ ก็คือ MV
ใช่ครับ
โต๊ะริมตอนนั้นมันเป็นยังไงสิไอเดียของคุณ
คือฟังเราฟังถึงแค่จบฮุกแรกนะ แล้วเราบอกเรารับเลยเพราะเพลงมันเพราะมากแล้วเราไม่รู้เราฟังตั้งแต่วันนั้นเราเชื่อว่าเพลงมันจะดังแบบมหาชนจริงๆแล้วเพลงมันก็ วันนี้นะครับก็คือโต๊ะริม ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในตอนที่ขายไอเดียเนี่ยบอกว่า พี่โน่เนี่ยบอกว่าพี่เห็นโต๊ะร้านเหล้าพี่ฟังบอกฟังเพลงเห็นโต๊ะร้านเหล้ากลางคืน
ส่วนมาก
นี่อาจจะฟังแล้วเห็นโต๊ะเรียน
ใช่ผมเห็นเป็นโต๊ะเรียน
ม. ปลายน่ารักน่ารัก
เห็นเป็นโต๊ะเรียน
ผมเห็นเป็นโต๊ะข้าวมันไก่
ครับ อันเนี้ยผมงงมากเลย คือโต๊ะเรียนเนี่ย
ไม่รู้เขียนบทตอนหิวหรือเปล่า
คือยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริมเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอโต๊ะเรียนก็ make sense ถูกไหม
ใช่
โต๊ะข้าวมันไก่ใครตกหลุมรักใครสักคนในร้านข้าวมันไก่วะ มันเป็น moment ที่เหมือนนั่งดูแบบดาวหางฮัลเล่พุ่งใส่หัวตัวเองอะ ซึ่ง ก็คือแต่เขามองออกแล้วมองขาด
ก็
มาก
โชคดีครับที่มองที่โอเค
ซึ่งตอนนี้ MV นั้นก็คือทะลุ102 ล้านวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยงานภาพของเขา แล้วก็แน่นอน
ขอบคุณหลายๆครับ
รวมไปถึงเพลงเธอมีคนเดียวบนโลกด้วย
ครับ
ก็มาร่วมทำด้วยแล้วเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆส่งเสียงพี่เติร์ดหนึ่งทีนะฮะ
ขอบคุณครับขออนุญาตเล่าช็อตเดียวช็อตโต๊ะริมเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่ขออนุญาตบิลลี่มานิดนึง
เอาเลยเอาเลย ได้เลยได้เลยได้เลย
คือ เขาจะถ่ายเสร็จปั๊บ cut ปั๊บนนท์ดูมอนิเตอร์นะครับทางนนท์ก็ดูมอนิเตอร์ทีมงานข้างหลังนนท์ก็คือแบบว่ายืนลุ้นมากว่า มันดูอะไรนานจังวะแล้วนนท์ก็พอดูเสร็จปั๊บนนท์ก็บอกว่าโทษนะครับ พี่ ผมหล่อพอหรือยัง แล้วผมก็ ไอ้เหี้ยดูว่าแบบไฟมันตรงไหนมันพลาดอะไรอ๋อ แล้วเขาหล่อพอหรือยังครับ ครับนั่นแหละครับตอนหลัง
นี่คือการชงให้คนชมคนอื่นหล่อที่ปูนานมากๆเลยนะฮะ ลำบากเพื่อนต้องมานั่งเป็นหน้าจอให้ด้วย คืออย่างนี้คือเขาอ่ะชวนผมไปถ่ายใช่ไหมเขาก็วางบทให้ผมไปเป็นครูพละ ผมก็ไม่เป็นไรเพราะครูพละโรงเรียนผมเขาก็แต่งตัวแบบง่ายๆใช่ไหมครูพละของเขาเนี่ยคือเกงวอร์มเสื้อยืด แล้วแว่นห้ามใส่ แล้วผมมาใส่แว่นแต่ป.3 ผมไม่เคยชินหน้าตัวเองเลยเพราะว่าทุกครั้งที่เอาผมล้างหน้าอย่างเงี้ยผม ล้างหน้าเงยขึ้นมามองกระจกนี่หน้าพ่อผมชัดๆเลยเนี่ย นี่ไม่ใช่หน้าผมเลยอ่ะแล้วก็ไม่ชินหน้าตัวเองอ่ะคุณนึกภาพป่ะแล้วมันต้องไปออกกล้องไปอยู่ในจอแล้วหน้าเราที่ไม่ใส่แว่นอ่ะนั่งดูยังไงก็เหมือนดูบรรพบุรุษตัวเองอ่ะ ก็เลยเช็คบ่อยหน่อยอย่างน้อยไม่ให้มันทุเรศไปกว่านี้แต่เขาจัดแสงและสีจนดูดีมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณเติร์ดมากเลยนะฮะ สองท่านนี้เนี่ยถือว่าเป็น กลุ่มคนที่เราได้ดึงมาร่วมงานแล้วเรามีความสุขมากๆแต่ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในแก๊ง Tilly Birds เนี่ย ถ้าผมไม่เจอเขาผมอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับอีกสองท่านก่อนหน้านี้เลย ซ้ายมือของผมนี่คือบิลลี่นะครับ บิลลี่ครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ เราได้ร่วมงานกัน งานเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในอัลบั้มของผม แต่เป็นโปรเจกต์แรกที่ได้ร่วมทำกับสมาชิกคนหนึ่งใน Tilly Birds แล้วเราได้เห็นการทำงานของ Tilly Birds ว่า Tilly Birds เป็น คนดนตรีที่เก่งมากๆ เป็นเนิร์ดดนตรีอ่ะ คนหนึ่งชอบฟังดนตรีคนขาวมากๆ คนหนึ่งชอบฟังดนตรีคนดำมากๆ คนหนึ่งชอบดูสื่อญี่ปุ่นมากๆนึกภาพว่า ดู
ฟังเพลงญี่ปุ่น
ฟังเพลงญี่ปุ่นสื่อไงญี่ปุ่นเขา
สื่อ
ในสื่อเขาก็มีเพลงในสื่อเขาก็มีเพลงนึกภาพไหม
มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
แล้ว คือมันเป็นเนิร์ดสามคนที่อยู่กันเก่งมากอ่ะ แล้วชิ้นงานเขาน่าสนใจ ผมได้ร่วมงานกับบิลลี่ในเพลงที่มีชื่อว่าแน่ใจไหมที่เราร้องไปเมื่อกี้ แล้วสนุกมากครับให้บิลลี่เล่าให้ฟังหน่อยว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงในการ ร่วมงานกันครั้งแรกของเรา
คือแบบว่า ต้องตอนนั้นเห็นคือเห็นใจนนท์มากนะเพราะว่านนท์เห็นบอกว่าเป็นการร้องเพลงครั้งแรกหลังจากเป็นโควิดมา
ใช่
และตอนก่อนนั้นคือหลายๆเดือนคือแบบเดือนกว่าใช่ไหมเดือนกว่าๆเลยคือไม่ร้องเพลงเลย
ใช่ ไม่ร้องไม่กลืนน้ำลายอ่ะอย่าว่าแต่โบเลยผมก็ขยะแขยงตัวเองตอนนั้นอ่ะตอนที่ป่วยเป็นโควิดอ่ะมันรู้สึกตัวเองไม่สะอาด
ต้องมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วไม่ร้องเลยตอนนั้น
ก็เลย แล้วก็ขอโทษนะที่ให้ลองไปตั้งหลายคีย์